ซื้อหนี้ประชาชนอันนี้เนี่ยผมสนใจจริงๆ เพราะก็จะมีบางภาคส่วนบอกใช่ไหมว่า คนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยบอกจะไปสร้าง นิสัยที่ไม่ดีให้กับคนที่เป็นหนี้กู้แล้วไม่จ่าย คือมันต้องยอมรับมันมีประเด็นนี้จริงแต่มันต้องดูสองมุม มุมหนึ่งเนี่ยก็คือว่าคนตั้งใจเบี้ยวหนี้ มีกำลัง แต่เบี้ยว กับคนที่ประสบปัญหาทางธุรกิจ จริงๆ อันเนื่องมาจากวิกฤตการณ์ตั้งแต่โควิดอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเขาเขาจ่ายไม่ได้ หลักการแบบนี้เนี่ยต้องแก้ ด้วยการแฮคัต มันก็แล้วแต่ว่าเราจะมองลูกหนี้เสียกลุ่มนี้ว่ายังไง มองว่านิสัยเสีย หรือมองว่าเป็นเพราะเขาประสบปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นโควิดที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วแต่จะมอง อ้าวนี่ยกเป็นตัวอย่างใช่ไหม นโยบายขายฝันไม่มีทางทำได้เรื่องอะไรล่ะ ขอเชิญประชาชนติดตามดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล บอกต่อพี่น้อง ติดตามทางมือถือก็ได้นี่ เป็นฉากที่น่าตื่นเต้นมาก เมื่อวานที่ส่งให้ทำไมไม่มีใครเอาเข้ามา ทีมงาน ไอ้ที่มีกรณีไอ้โปสเตอร์ใบปิดของทั้งสองพรรค ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งสองมุมเลย เอามาดูสิจะได้พูดเกร็ดกัน ความผิดทางธุรกิจตักไหนตักกะไหนวะของสรยุทธ คุณเข้าใจไหม เหมือนตอนต้มยำกุ้งมันมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งมันเป็นผลกระทบ กรณีความผิดทางธุรกิจหมายความว่าอย่างโควิดเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจกู้แล้วเบี้ยว โควิดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันมีคนที่ไม่รอดอ่ะ แล้วมันมีปัญหา อันนี้เนี่ย ควรจะเข้าไปแก้ให้แต่ขึ้นอยู่กับเราจะมอง อันนี้ประมาณว่าคุณเป็นคนโชคดีมากเลยนะ ที่คุณสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ประสบปัญหาทางธุรกิจเลย ผมไม่ได้หมายถึงภาวะปกตินะ หมายถึงภาวะที่มันเกิดอะไรใหญ่ๆขึ้นมาอย่างกรณีวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ย ค่าเงินบาท
อืม
มันพังทลายหมดเลย หลังจากที่ไปยันก่อนหน้านั้น ดอกเบี้ย อาจใช้คำนี้ได้เลยตอนนั้นเนี่ยชิบหายวายป่วงกันหมด ท่านผู้ชมจำได้ไหมตอนนั้นดอกเบี้ยเงินฝาก 16% ดอกเบี้ยเงินกู้ 30% ใครว่ามันจะทำธุรกิจให้ได้กำไรมากกว่า 30% เพื่อไปจ่ายดอกอ่ะ
อืม
อันนี้แหละคือวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขา อย่างกรณีโควิดก็มีปัญหาพูดแล้วขึ้น ไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยกับวิธีนี้
อืม
ผมกำลังบอกว่าแล้วแต่เราจะมอง แต่ถ้ามองว่าปกติไอ้นี่ตั้งใจจะเบี้ยวนี่ไอ้นี่ไม่ควรจะช่วย
ค่ะ
ถูกไหม นึกออกใช่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะคำว่าวิกฤตเข้าใจไหม ปี 40 น่ะ คุณกู้มาทำธุรกิจเนี่ย ดอกเบี้ย 30% น้อง
อื
ธุรกิจอะไรจะทำกำไรได้มากกว่า 30% น่ะ
ค่ะ
แล้วไปจ่ายหนี้ได้อ่ะ
ยังไงก็เจ๊งอยู่ดีค่ะ
นึกออกใช่ไหม ตอนนั้นคนมีเงินฝากยิ้มกริ่มเลย ฝากกินดอกเบี้ย 16% ตอนนี้เนี่ยบาทหนึ่งถึงไหมเนี่ย ฮะ ไหน นี่ แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน
คุณผู้ชมก็เลยแสดงความเห็น
ว่า
เนี่ยบอกลูกหนี้ชั้นดีจะได้รับความช่วยเหลือกี่โมง
คือ คือถ้าเกิดลูกหนี้ชั้นดีได้ด้วยอันนี้แหละ มันก็จะเกิดปัญหาอีกมุมหนึ่งน้อง ระบบการเสียไปหมดเลยอ่ะ แต่ผมเข้าใจความรู้สึกนะ ไอ้พวกที่เบี้ยวหนี้หรือจ่ายไม่ได้คือมันต้องมองว่าเบี้ยวหนี้หรือจ่ายไม่ได้นะ รัฐบาลช่วยใหญ่เลย เรียกร้องให้แบงก์ชาติธนาคารต่างๆช่วยแล้วคนที่จ่ายตรงเวลาทำไมถึงไม่ช่วย ปัญหาคือจะช่วยยังไง อ้าว แต่อันนี้จริงๆฝ่ายค้านเขามีมุม
ค่ะ
เขาเรียกร้องคล้ายๆแบบนี้ ว่าช่วยคนที่จ่ายตรงด้วยถูกไหม ปัญหาคือถ้าจะช่วยคนที่จ่ายตรงต้องไปเรียกร้องกับแบงก์ชาติ ช่วยคนที่จ่ายตรงได้ดีที่สุดก็คือลดดอกเบี้ยไง ใช่ไหม
ค่ะ
ลูกหนี้ชั้นดีแย่กว่าลูกเมียน้อย ชั้นดีจะสู้ไม่ไหวไว้แล้วเว้ยบางคนก็บอกอ๋อถ้าทำอย่างนี้ใช่ไหม ต่อไป
กูไม่เป็นชั้นดีละ
<coughs> นั่นแหละ ไหน ได้ไหมลูกค้าไม่ใช่ ลูกทีม รอสักครู่หนึ่ง โอ้โหใครเคยไม่เคยผ่าวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 นะมองน้อง โคตรเจ็บเลยตอนนั้นน่ะ โอ้โห เห็นแล้วเป็นที่น่าเน็ตอนาถเหลือเกิน พี่ยังจำได้เลยน้องไบร์ท
ค่ะ
น้องไบร์ททันไหม
ทันค่ะตอนนั้นอยู่มัธยม
ต้องขนข้าวขนของในบ้านมาเปิดท้ายขายของอ่ะ
จำได้ภาพจำจะเป็นคุณสิริวัฒน์ที่มาขายแซนด์วิชนะคะ
อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าอย่างกรณีตลาดนัดคนเคยรวยเคยได้ยินไหม
ค่ะ เคยได้ยิน
เพราะก่อนหน้านั้นเป็นฟองสบู่
ค่ะ
ไหน จ่ายตรงจ่ายขั้นต่ำโคตรลำบาก แบบนี้เครดิตความจะมีความหมายอะไร เอาถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมคิดว่าไม่ควรจะช่วยคนที่เป็นหนี้เสียเลยใช่ไหม ว่ากันตรงๆ ไม่มีปัญหาเรารับฟังอยู่แล้ว ช่วยแบบนี้คนเบี้ยวหนี้กันหมดใช่ มันก็เป็นปัญหาที่คนกลัวไง มันจะเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ไม่ดี ก็เหมือนกับเวลาธนาคารชาติเขามักจะมองคนไทยว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำคนจะกู้เยอะ
ค่ะก่อนหน้านี้เคยเป็นเหตุผลที่แบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ย
คือมองว่าคนเนี่ยนิสัยไม่ดีอ่ะ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ไหน กู้เองก็ใช้เองดิ อันนี้เขาอันนี้ไม่ได้เข้าข้างคุณทักษิณหรือคุณรัฐบาลถ้าเขาจะทำ เขาไม่ได้เงินเอาเงินภาษีมาจ่าย ถ้าฟังโมเดลของเขาเพราะเขาพูดว่าไม่ได้ใช้เงินสักบาทถูกไหม
เขาจะให้เอกชน ใช่ค่ะจะให้เอกชนมาทำ
วิธีง่ายๆนะ ยกเป็นตัวอย่างผมไม่รู้ว่าคุณพิชัยชุณหวชิระหรือคุณทักษิณคิดยังไงนะ ปกติทุกวันนี้เนี่ย มันมีหนี้เสียในธนาคารถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม ธนาคารที่คุณไหมบอกก็คือขาย ตัวเองเนี่ยตั้งสำรองตัดขาดทุนไปแล้ว ถือว่าจบแล้ว ก็คือตีเป็นศูนย์ไปแล้วอะ ตั้งสำรองไปแล้ว ไอ้ขายได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็คือกำไรแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่คิดถึงการที่